สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ศรรามน้ำเพชร อดรับใช้ชาติ ศรรามน้ำเพชรเข้ารับเกณฑ์ทหาร แต่อดรับใช้ชาติ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 9 เมษายน วัดท่าการร้อง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีการเกณฑ์ทหารกองเกิน โดยมีพลโทวชิระพานิช ประธานกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับเป็นทหารกองประจำการ ประจำปี 2565 คณะที่ 1 ได้รับคัดเลือกทหารกองประจำการจำนวน 67 คน แบ่งเป็นกองทัพบกผลัด 1 จำนวน 28 คน ผลัด 2 จำนวน 30 คน ทหารอากาศผลัด 1 จำนวน 5 คน และผลัด 2 จำนวน 2 คน โดยนายศรราม อเนกลาภ อายุ 25 ปี หรือศรรามน้ำเพชร พระเอกลิเกชื่อดัง เดินทางไปรับการตรวจเลือกเป็นทหาร ที่หน่วยตรวจเลือกทหาร วัดท่าการร้อง ตำบล บ้านป้อมอ พระนครศรีอยุธยา โดยศรรามมีสีหน้ายิ้มแย้ม แต่ยังมีอาการวิตกกังวล เมื่อเดินทางมาถึง ตรงไปกราบอัฐิของพ่อที่อยู่ภายในวัด และเข้าไปกราบพระพิพัฒน์ศาสนกิจพิธาน เจ้าอาวาสวัดท่าการร้อง ก่อนไปลงชื่อขอถอนสิทธิ์ในการผ่อนผันที่เคยขอผ่อนผันมาแล้ว 4 ปี ศรรามตัดสินใจขอจับใบดำใบแดง เนื่องจากแม่เห็นว่าจะได้หมดห่วงในเรื่องนี้ หากได้เป็นก็จะได้รับใช้ชาติ ซึ่งศรรามก็ยอมเข้ารับการตรวจเลือก โดยมีคุณแม่ดวงแก้ว ลูกท่าเรือ พร้อมทั้งแม่ยกและแฟนคลับมาให้กำลังใจ และรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ กระทั่งล่าสุดในช่วงบ่าย ศรรามน้ำเพชรเข้าตรวจก่อนการคัดเลือกทหารกองเกินปี 2565 ผลออกมาว่าศรรามน้ำเพชรไม่ผ่านกลุ่มที่ 3 เรียกว่าคนไม่ได้ขนาด คือมีขนาดสูงต่ำกว่า 1 เมตร 46 เซนติเมตร หรือมีขนาดรอบตัวไม่ถึง 76 เซนติเมตร อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างจะส่งเข้ากองประจำการไม่ได้ ทำให้บรรดาแม่ยกและแฟนคลับถึงกับเฮลั่น จากนั้นเดินทางเข้ากราบพระพิพัฒน์ศาสนกิจพิธาน เจ้าอาวาสวัดท่าการร้อง ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ศรรามน้ำเพชรเปิดเผยหลังทราบผลว่ารู้สึกโล่งใจที่ผ่านเกณฑ์ทหาร วันนี้ไม่ได้บนบานอะไร เพียงแต่ไปไหว้อัฐิพ่อมนรัก และไปกราบพระพิพัฒน์ศาสนกิจพิธาน เจ้าอาวาสวัดท่าการร้อง ที่ตนเองเคารพนับถือ แต่มีความกังวลอย่างเดียว หากได้รับเป็นทหาร คือห่วงคณะลิเกหลายชีวิตที่ต้องดูแล วันนี้ก็ผ่อนคลาย ไม่ต้องกังวลใจ จะเดินหน้าทำงานให้เต็มที่ ขอบคุณแฟนๆ ที่ส่งกำลังใจให้ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามศรรามน้ำเพชร สมัครทหาร แต่อดรับใช้ชาติ เพราะไม่เข้าเกณฑ์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ